ลังเอ็งพูดความจริงมาดิพี่เคยพี่เคยใช้เองออกไปไหม
บอครับ ไปเองครับ
เออมีใครกล้าทะเลาะกูไหมอ่ะลองดูดิอ่ะกูจะได้ดังสักทีถ้ากลัวดังก็ต้องทะเลาะมาถ้าไม่อยากถ้าไม่อยากกลัวถ้าไม่อยากกูดังก็ไม่ทะเลาะอยู่เฉย ช้านะนี่นี่นี่ให้ ให้ลังเอาไว้ใช้ก่อนไม่ไม่ไม่ใช่เงินเดือนเงินดาวนะ
ครับขอบคุณครับ
อย่าไปตีหม้อนะไอ้พัน
กูอยากจะให้กูก็ให้ แวบมา มาถึงวันนี้ไปดูสองหนุ่มทำอะไรกัน เป็นไงหม้อร่องวันนี้ขายยังไง
งู เงียบนิดนึงครับรถไม่ค่อยมีครับมันนี่
อืมอาทิตย์
มันก็หยุดกันหมดครับ
อาทิตย์
แต่ก็ได้อยู่ครับ เก็บสองพันได้กันครับ
อันนี้ อันนี้เราไว้กวนนะครับคืนนี้จะกวนเดี๋ยวปอกคัดออกมา ก็หมดไปเยอะอยู่ตันหนึ่งก็เหลืออยู่แค่นี้ครับผม กำลังไปขายสามสี่วัน
ขายของดีมาก ครับหมดทุกวัน วันน้ำหมดครับ
บอกวันนี้ปอกบอกดีครับ
เดี๋ยวรีบปอก
บอกไม่ดีเลยเด้
เดี๋ยวเร่งปอก ปอกปอกปอกไว้ อันไหนใช้ได้ก็เอาอันไหนอันไหนที่กวนก็เอาไว้กวน อากาศมันร้อนด้วยครับอากาศมันร้อนมันก็เลยสุกไว แต่ก็ข้างในข้างในกรอบดีนะครับเนี่ยพวกเนี้ยข้างในยังดีเลย เดี๋ยวจะปอกให้ดูครับพวกเนี้ยกรอบดี อืม เราจะปลูกมะนาวไม่ได้ปลูกเลยวันนี้รถเยอะ
วางเงินมาเลย
เอาลงข้างหลังหน่อยเลย ที่เราเอาข้างหลัง
นี่เลือกแล้วเลือกกระทับหน่อยนะ เอา ไว้ไหนก่อน
เอาไว้ เหยียบนี่วาย ไม่ได้ฮะ อ่า เอาครับใครยังไม่ใครยังไม่มีเมียครับอยากได้อยากได้
เฮ้ย เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วครับท่านเอาอีกแล้ว
ทำไมผัวเอาไปเลยครับเนี่ย
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ขยันครับขยันขยันเออ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวเราเตรียมปอกตรงนี้นะครับ เตรียมปอก พรุ่งนี้ลูกค้าถามเยอะอยู่พรุ่งนี้เปิดอยู่ไหม รถไปขายเดี๋ยวพี่เอามอเตอร์ไซค์ทำงานก็ได้ เอาไว้เหมือนเดิมละ
โอ้ยหลังก็ฉากมันด้วยดีกว่า
ฝากไว้ตำน้ำแข็งเลยคิดตะการหมดแล้วนี่ โอ้ ตะการเนี่ย
ครับนี่ครับเด็กผม อาลังเจบีนะครับกับชายขวัญร้อยซี่นะครับ
สวัสดีแล้วก็ดีเดียว
เอ้ยมีคน สงสัยเหลือเกินนะครับเดามากเดาจริงๆเลยคนนั้นคนนี้ไม่อยู่ไม่เห็นหน้าคนนั้นนี่มันก็เดามั่วไปหมดบอกว่าไม่น่าเฮียตั้มถึงไม่อยู่เขากลับบ้านเขาไอ้คุย กูจะบอกให้ เขากลับบ้านกับช่องเขา มึงก็เดามั่วไปหมดไอ้คนนั้นไม่อยู่คนนี้ไม่อยู่ก็บ่น <laughs> ไม่ได้บ่นเว้ยมึงไม่ถามกูเลยสักคำ ไอ้ห่านี่มึงถามขวัญเนี่ยเนี่ยเพื่อนเฮียตั้มหำต่งเนี่ย อ้าว
ครับ
เขาอยู่บ้านเดียวกับเฮียตั้มหำต่งโตมาด้วยกันเนี่ยเนี่ย
ครับ ครับครับเขากลับบ้านแล้วครับ
เขากลับบ้านสงกรานต์
เขาไปดีแล้วครับเขาไปดีแล้ว
เขากลับบ้านเขาอาจารย์อ๊อดเขาป่วยเขายังไม่กลับมา คุยเดาชิบหาย กูละขำ
ใจเย็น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 
กูไม่ได้ให้ราคาพวกมึงหรอกกูบอกให้กูก็อยู่ของกูดีๆ
ใจเย็นเดี๋ยวของขึ้นครับเดี๋ยวของขึ้น
เหี้ยเดามั่วไปหมดไอ้ไอ้ไอ้นะไอ้คนกาฬสินธุ์ที่คนหนึ่งชื่ออะไรวะ ที่มันตามตามมังดูอยู่ไอ้นี่ก็เดามั่วไปหมดเดาชิบหายนกสองหัว เดี๋ยวคุยดีกูเดี๋ยวด่ากูมึงจะเอาไงกันแน่ชีวิตมึงเนี่ย มึงมาหากูดิมา เออ เก่งกันจังเก่งกันในโซเชียลนี่เก่งกันจัง กูไม่เห็นมีใครกล้ามาหากูสักตัว อ่ากูคนไม่ดีมั้งไงคนดีๆหนีจากกูหมด <laughs> ใช่ป่ะเออให้ดีไปใครใครที่ไม่อยู่กูดีๆไปกูภาวนาเหมือนกันแหละกูอยากอยู่แบบเนี้ยสบายๆไอ้ห่าไม่รู้เหี้ยอะไรเลย เดาเก่งชิบหายพวกมึงเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวมีเซลล์มาขายของอยู่ ที่เครื่องกรองน้ำอยู่สอง
อะ
สองเที่ยวแล้ว ตอนนี้มีเซลล์มาขายเครื่องกรองน้ำอยู่
เอ้ยแต่ว่าเซลกูจะด่าเซล กูตลกพวกมึงนะกูไม่ได้โมโหนะกูตลกพวกมึงมากกว่ามึงเป็นเหี้ยอะไรกันนักหนาวะ กูให้มึงดูดูดูเฉยๆ สงสัยมึงก็ถามดิคนนั้นหายไปไหนคนนี้ไปไหนไม่ใช่เดามั่วไปหมด กูสงสารมึง ตลกกูก็นั่งขำพวกมึงอยู่แหละกูกูไม่อยากจะพูดหรอก ไอ้เหี้ยพูดดีกูกูพูดดีแหละกูก็คนเหมือนกัน ทำมาหาแดกเหมือนกัน เนี่ยกูเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวก็พูดนะเดี๋ยวก็หาว่ากูใช้แรงงานเด็กอีกลังเอ็งพูดความจริงมาดิพี่เคยพี่เคยใช้เองออกไปไหม
บอครับ ไปเองครับ
เออ
ไปเอง
เดี๋ยวแม่งก็พูดว่าจ่าใช้แรงงานเด็กใช้อย่างงี้
มีนั่นหรอก
กูทำงานของกูอยู่
อืม
นะ
ผมพูดตรงๆเลยนะผมไม่อยู่นี่นะ
น้อง
คือ ไม่อยู่บ้านเขาเนาะเองก็ไม่อยากนั่นดอกเองคือมีอะไรก็ต้องช่วยทำคือเราแค่ไม่อยู่แค่นี้ก็เกรงใจจะตายแล้วครับมันนอนอยู่เนี่ยอ่องอ่ะอ่องอัดเนี่ยครับผมพูดตรงๆเลยครับ
ตายไหม
เออ
ได้ตายไหม
ฮะยังไม่ตายยังไม่ตายยังไม่ตายใจขวัญ
ตาย อ๋อยังไม่ตาย
เขามีความสุขของเขานะ
เอ้ย
มันเกรงใจจนจะตายเลย
เกรงใจเนี่ยมันคือความเกรงใจไง
เนี่ยเนี่ยชายขวัญเนี่ยเป็นเพื่อนโตมากับเฮียตั้มหำต่งเลยเขาก็ยังอยู่บ้านกูเลยเขาไม่ได้ทะเลาะไม่ได้มีอะไรกันเลย ไอ้ห่าถ้าทะเลาะป่านนี้กูสร้างกระแสไปแล้วดังที่หายบ่วงไปแล้วมีคนอยากดูกูอยากให้ทะเลาะเหมือนกันเนี่ยกูจะได้ดังสักที <laughs> มีใครกล้าทะเลาะกูไหมอ่ะลองดูดิอ่ะกูจะได้ดังสักทีถ้ากลัวดังก็ต้องทะเลาะมาถ้าไม่อยากถ้าไม่อยากกลัวถ้าไม่อยากกูดังก็ไม่ทะเลาะอยู่เฉย ไอ้ห่า เป็นที่อะไรกันนักหนาวะ กูให้ดูดีๆทำคลิปให้ดูมีมีความสุขหนานี่ฮะเสือกมาดราม่ากูอิจฉากูนักหนาไงฮะ อิจฉากูมากเหรอ เอาอิจฉามากเอาเอาไอ้นี่เอาพอดีกูมีตังค์อยู่พันหนึ่งพอดี เอาดังถ้ามันอิจฉาอ่านี่นี่นี่ให้
เอาไปใช้ก่อน
ให้ดังให้ไว้ใช้ก่อนไม่ไม่ไม่ใช่เงินเดือนเงินดาวนะ
ครับขอบคุณครับ
อย่าไปตีหม้อนะไอ้วันหนึ่ง
กูอยากจะให้กูก็ให้ แล้วเดี๋ยวแม่งก็พูดอีกเว้ยให้แล้วก็เอาคืนอีก เชื่อดิเอามันต้องมีคนคิดอย่างนี้นี่กูให้แล้วให้เลยกูจะให้ทำไมอ่ะ ขอโทษพี่น้อง เอฟ ซี นะครับที่ชื่นชอบผมบางครั้งบางที มันก็ผมอดหงุดหงิดไม่ได้ผมไปนั่งอ่านคอมเมนต์ดู มันเดาเดาเดาชิบหายไปบ่วงมันเดาอะไรหนาก็ไม่รู้ผมก็งงเหมือนกัน มันไม่ได้อยู่กับผมเลย นะครับคนที่อยู่ที่นี่ไม่ได้ทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันเลยเฮียตั้มผมตวงเขากลับบ้านเขาก่อนสงกรานต์นู่นเสร็จแล้วก็เจอภาวะยุคนี้มันยุคอะไร ยุคโควิด ไอเนี่ยจะไปเขาก็ไม่ได้ไปไหนก็ไม่ได้
ยกหำบิดตอนนี้
ทำอะไรนะครับทำบุญ
เออมึงถามกูดิ กราบขอโทษพี่น้อง เอฟ ซี ด้วยนะครับพี่น้องที่ที่ชื่นชมที่ชอบอยู่เนี่ยผมขอโทษจริงๆผมไม่ได้พูดกับท่านผมพูดกับไอ้พวกโลกสวยไอ้พวกสมองไอ้สมองกินข้าวเคี้ยวแล้ว กินข้าวไม่เคี้ยว <laughs> มึงก็คิดไอ้พี่อ่าพูดถึงพี่พี่เพนกับพี่พิมพ์เหมือนกัน ทำสวนอยู่เนี่ยก็หาว่ากูไปหลอกเขาถางหญ้าถุยมึงเอาสมองคนไหนมาคิดวะกูเป็นคนทำไม่แท้ เขาก็ปลูกอยู่เขาไม่ได้ไปไหนเขาทำงานรับเหมาเข้าใจป่ะเขาไปเดินสายต่างจังหวัดเขาคุยกูตลอด บอกเขาปลูกไว้ปุ๊บเขาไม่จำเป็นต้องมาดูแลกูดูแลให้เขา มึงเข้าใจไหม เดี๋ยวมึงก็เห็นเขามา แล้วกูกูทำตรงเนี้ยแมคโครเนี่ยแปลงนั้นนะกูพูดตลอดทุกคลิปเลยว่ากูให้เขาทำไป มึงเข้าใจไหมมึงได้ดูทุกคลิปไหม อย่าเดา ปัญญาอ่อน นานๆที่เห็นกูด่าทีนะกูกูกูสอนพวกมึงให้มีสตินะกูไม่ได้ว่าอะไรนะ สติสติคิดก่อนที่จะพูด ไม่ใช่พูดแล้วแบบเดาอย่างเดียวเลย แล้วกูไม่ได้จะไปง้อพวกมึงด้วย อยากดูก็ดูไม่อยากดูก็ไม่ต้องดูก็ออกไปแค่นั้นเอง คนที่เขามีสมองเขาดูกูเขาเขาดูออกว่ากูเป็นคนยังไง นะไอ้ไอ้คนกาฬสินธุ์นี่คนหนึ่งไอ้ชื่ออะไรวะผมไม่ได้ว่าพี่น้องกาฬสินธุ์นะผมก็เกิดกาฬสินธุ์นะ มันมีคนที่ใช้ชื่อ YouTube ว่ากาฬสินธุ์นะผมจำชื่อไม่ได้ไอ้ภูภูอะไรสักอย่างนั่นแหละ ไอ้เหี้ยกูเกือบทุกคลิปเลยมึงเกลียดกูมึงมาดูกูทำไม ฮะ ที่กูไปหาตั้มวังดูโอ้โหชอบใจใหญ่เลยกูกับวังดูก็ไม่ได้ทะเลาะกันกูคิดจะไปหาเมื่อไหร่ก็ได้ น้องมันอยากมาหากูจะตาย แต่กูบอกว่ากูไม่เอาใครมาอยู่บ้านแล้วนะพอแล้วนะวุ่นวายเอาแค่นี้พอ นะส่วนเฮียตั้มหำต่งแกอยากกลับมาแกก็กลับมาผมบอกว่าบ้านนี้ยกให้เขาไปแล้วอยากอยู่ก็อยู่อยากทำอยากไปไหนก็ไปไม่ได้ว่าอะไร เข้าใจป่ะ ไอ้ห่า <laughs> เฮ้ย โอเคโล่ง กับขอโทษพี่น้อง เอฟ ซี ด้วยนะครับถ้าผมคำไหนที่พูดจะไม่ดีไปนะครับผมก็คนคนหนึ่งเหมือนกันนะครับผมไม่ได้คิดจะรังแกใครนะครับแต่ถ้าใครที่มันด่าที่มันพูดเก่งๆเนี่ยอยากมาลองดีกับผมก็มาคนเหมือนกันไม่มีอะไรเดี๋ยวจะหาว่าทหารมารังแกประชาชนไม่ใช่ครับ เดี๋ยวคุณก็มาท้าผมดิมึงได้จริงมึงถอดยศออกมาดิเอาเอากูถอดให้ก็ได้มาสิอ่ะ อย่ามาอย่ามาอย่ามาคิดแบบอ่าเขาเรียกอะไรขี้แพ้ชนตี แล้วพอตีไม่ได้ก็มาเอาอย่างอื่นมามามาพูดมาอ้างไม่ใช่ผมก็คนนะครับ พวกคุณดูผมในฐานะประชาชน นะผมไม่เคยเอาภาพลักษณ์ชื่อเสียงของทหารเนี่ยมาใช้ทางที่เสียหายนะครับไม่มีผมไม่เคยข่มเหงใครผมมีแต่ให้คนช่วยคนตลอดนี่เขาอยู่ผมเนี่ย เนี่ยอยู่ฟรีกินฟรีกับบ้านผมที่ผมทำไว้เนี่ย เนี่ย ช่วงนี้มันโควิดเข้าใจป่ะ ส่วนคนที่อยู่ทำงานทำการน่ะผมก็ให้เงินคนไม่ทำก็นอนกินไปดินั่งนอนกินหาแดกเองผมไม่ได้ช่วย นะ อยากทำอยากได้เงินอยากอยู่อยากอยู่ได้ก็ทำงาน แล้วกูไม่เคยใช้ใครด้วยกูลงสวนลงป่าเนี่ยกูไม่เคยเรียกเรียกเขาไปไม่เคยชวนไอ้นี่มาช่วยหน่อยไม่มี
ใจเย็นใจเย็นครับตำรวจมาตำรวจมา
มีแต่เขาไปหา เออ จริงป่ะหวาน
เย็นครับ
เออ กูละงงอยู่นี่มีแต่ความรู้มีแต่ความก้าวหน้า ไม่ให้อดอยากก็แล้วกันนะเชื่อกูดิ เดี๋ยวกูจะหาครอบครัวครอบครัวหนึ่งมาดูแลสวนเนี่ยมามาอยู่ครอบครัวเนี่ยไม่มีเงินเดือนให้ครับแต่มีแบ่งขายของแบ่งแบ่งกันไปเลย
นี่หาเมียหน่อยจะคนด้วย
เออ ไม่ต้องครับพอแล้วแค่นี้ โอเคจากลาพี่น้องไปก่อนนะครับผมต้องกราบขออภัยจริงๆจากใจนะครับว่าผมไม่ได้มีเจตนาที่
หลังคุยกับเมียนะจบหลังจบ
จะพูดจาไม่ดีกับพี่น้อง เอฟ ซีคำว่าเอฟซี
จบคลิปนี้ไปคุยกับเมียนะ
คือเอฟซี คำว่าผู้ชมที่ชื่นชอบก็ชื่นชอบคนที่ไม่ชอบผมไม่ง้อครับไปไหนก็ไปผมไม่ว่า
พูดอะไร
นะฮะและอย่าเดาอยากรู้ถามครับอยากรู้อะไรถามครับไม่ใช่เดามั่วไปหมด นะฮะผมสงสารพวกคุณเจริญพร แวบมา ไปดูสองหนุ่มทำอะไรกัน เป็นไงหม้อร่องวันนี้ขายยังไง
โอ้ยเหยียบนิดนึงครับรถไม่ค่อยมีครับมันนี่
อืมอาทิตย์
งั้นก็หยุดกันหมดครับ
อาทิตย์
แต่ก็ได้อยู่ครับ เหยียบสองพันได้กันครับ
อันนี้ อันนี้เราไว้กวนนะครับคืนนี้จะกวนเดี๋ยวปอกคัดออกมา ก็หมดไปเยอะอยู่ตันหนึ่งก็เหลืออยู่แค่นี้ครับผม วางไปขายสามสี่วัน
ขายของดีมาก แทบหมดทุกวัน คนน้ำหมดครับ
จะปอกวันนี้ปอกออกดีแล้ววันนี้
เดี๋ยวรีบปอก
ปอกให้เห็นเลยเด้
เดี๋ยวเร่งปอก ปอกปอกปอกไว้
ยิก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 
อันไหนใช้ได้ก็เอาอันไหนอันไหนที่กวนก็เอาไว้กวน อากาศมันร้อนด้วยครับอากาศมันร้อนมันก็เลยสุกไว แต่ก็ข้างในข้างในกรอบดีนะครับเนี่ยพวกเนี้ยข้างในยังดีเลย เดี๋ยวจะปอกให้ดูครับพวกเนี้ยกรอบดี อืม เราจะปลูกมะนาวไม่ได้ปลูกเลยวันนี้รถเยอะ
วางมือมันมาเลย
เอาลงข้างหลังหน่อยนะ ที่เราเอาข้างหลัง
นี่เลือกแล้วเลือกมาทับหน่อยนะ เอา ไว้ไหนก่อน
เอาไหม เหยียบนี่ว่า ไม่ได้ฮะ อ่า อ่าครับใครยังไม่ใครยังไม่มีเมียครับอยากได้อยากได้
เฮ้ย เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วครับท่านเอาอีกแล้ว
<laughs> ทำไมผัวเอาไปเลยครับเนี่ย ขยันครับขยันขยันเออ
อีกแล้ว ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
แล้วเตรียมปอกตรงนี้นะครับเตรียมปอก พรุ่งนี้ลูกค้าถามเยอะอยู่พรุ่งนี้เปิดอยู่ไหม รถไปขายเดี๋ยวพี่เอามอเตอร์ไซค์ทำงานก็ได้ เอาเลยเหมือนเดิมละ
โอ้ยหลังก็ฉากมันด้วยดีกว่า
ฝากไปตำน้ำแข็งเลยคิดตะการหมดแล้วนี่ โอ้ กลางเนาะ
ครับนี่ครับเด็กผม อาลังเจบีนะครับกับชายขวัญร้อยซี่นะครับ
แต่ที่แล้วก็ดีอยู่
ไอ้ไอ้มีคน สงสัยเหลือเกินนะครับเดามากเดาจริงๆเลยคนนั้นคนนี้ไม่อยู่ไม่เห็นหน้าคนนั้นนี่มันก็เดามั่วไปหมดบอกว่าไม่น่าเฮียตั้มถึงไม่อยู่เขากลับบ้านเขาไอ้คุย กูจะบอกให้ เขากลับบ้านกับช่องเขา มึงก็เดามั่วไปหมดไอ้คนนั้นไม่อยู่คนนี้ไม่อยู่ก็บน <laughs> ไม่ได้บ่นเว้ยมึงไม่ถามกูเลยสักคำ ไอ้ห่านี่มึงถามขวัญเนี่ยเนี่ยเพื่อนเฮียตั้มหำต่งเนี่ย อ้าว
ครับ
เขาอยู่บ้านเดียวกับเฮียตั้มหำต่งโตมาด้วยกันเนี่ยเนี่ย
ครับ ครับครับเขากลับบ้านแล้วครับ
เขากลับบ้านสงกรานต์ <laughs> เขากลับบ้านเขาอาจารย์อ๋อเขาป่วยเขายังไม่กลับมา
เขาไปดีแล้วครับเขาไปดีแล้ว
คุยเดาชิบหาย กูละขำ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นครับใจเย็น
<laughs> กูไม่ได้ให้ราคาพวกมึงหรอกกูบอกให้กูก็อยู่ของกูดีๆ
ใจเย็นอย่าของขึ้นครับอย่าของขึ้น
เหี้ยเดามั่วไปหมดไอ้ไอ้ไอ้ไรไอ้คนกาฬสินธุ์ที่คนหนึ่งชื่ออะไรวะ ที่มันตามตามมังดูอยู่ไอ้นี่ก็เดามั่วไปหมดเดาชิบหายนกสองหัว เดี๋ยวคุยดีกูเดี๋ยวด่ากูมึงจะเอาไงกันแน่ชีวิตมึงเนี่ย มึงมาหากูดิมา เออ เก่งกันจังเก่งกันในโซเชียลนี่เก่งกันจัง กูไม่เห็นมีใครกล้ามาหากูสักตัว อ่ากูคนไม่ดีมั้งไงคนดีๆหนีกูหมด <laughs> ใช่ป่ะเออให้ดีไปใครใครที่ไม่อยู่กูดีๆไปกูภาวนาเหมือนกันแหละกูอยากอยู่แบบเนี้ยสบายๆไอ้ห่าไม่รู้เหี้ยอะไรเลย เดาเก่งชิบหายพวกมึงเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีเซลล์มาขายของอยู่ ที่เครื่องกรองน้ำอยู่สอง
อะ
สองเที่ยวแล้ว วันนี้มีเซลล์มาขายเครื่องกรองน้ำผม
เอ้ยแต่ว่าเซลกูจะด่าเซล กูตลกพวกมึงนะกูไม่ได้โมโหนะกูตลกพวกมึงมากกว่ามึงเป็นเหี้ยอะไรกันนักหนาวะ กูให้มึงดูดูดูเฉยๆ สงสัยมึงก็ถามดิคนนั้นหายไปไหนคนนี้ไปไหนไม่ใช่เดามั่วไปหมด กูสงสารมึง ตลกกูก็นั่งขำพวกมึงอยู่แหละกูกูไม่อยากจะพูดหรอก ไอ้เหี้ยพูดดีกูกูพูดดีแหละกูก็คนเหมือนกัน ทำมาหาแดกเหมือนกัน เนี่ยกูเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวก็พูดนะเดี๋ยวก็หาว่ากูใช้แรงงานเด็กอีกลัง
นะ
เอ็งพูดความจริงมาดิพี่เคยพี่เคยใช้เองออกไปไหม
บอครับ
<laughs>
ไปเองครับ
เออ
ไปเอง
เดี๋ยวแม่งก็พูดว่าจ่าใช้แรงงานเด็กใช้อย่างงี้
มีนั่นเนาะ
กูทำงานของกูอยู่
อืม
นะ
ผมพูดตรงๆเลยนะผมไม่อยู่นี่นะ
น้อง
คือ มาอยู่บ้านเขาเนาะเองก็ไม่อยากนั่นดอกเองคือมีอะไรก็ต้องช่วยทำคือเราแค่ไม่อยู่แค่นี้ก็เกรงใจจะตายแล้วครับมันนอนอยู่เนี่ยห้องอ่ะห้องอัดเนี่ยครับผมพูดตรงๆเลยครับ
ตายไหม
เออ
ได้ตายไหม
ฮะยังไม่ตายยังไม่ตายยังไม่ตายใจขวัญเอ้
ตาย อ๋อยังไม่ตาย
เขามีความสุขของเขานะ
ย
มันเกรงใจจนจะตายเลย
เกรงใจเนี่ยมันคือความเกรงใจไง
เนี่ยเนี่ยชายขวัญเนี่ยเป็นเพื่อนโตมากับเฮียตั้มหำต่งเลยเขาก็ยังอยู่บ้านกูเลยเขาไม่ได้ทะเลาะไม่ได้มีอะไรกันเลย ไอ้ห่าถ้าทะเลาะป่านนี้กูสร้างกระแสไปแล้วดังที่หายบ่วงไปแล้วมีคนอยากดูกูอยากให้ทะเลาะเหมือนกันเนี่ยกูจะได้ดังทันที <laughs> มีใครกล้าทะเลาะกูไหมอ่ะลองดูดิอ่ะกูจะได้ดังทันทีถ้ากลัวดังก็ต้องทะเลาะมาถ้าไม่อยากถ้าไม่อยากกลัวถ้าไม่อยากกูดังก็ไม่ทะเลาะอยู่เฉย ไอ้ห่า เป็นที่อะไรกันนักหนาวะ อุ้ยดูดีๆทำคลิปไปดูมีมีความสนุกหนานี่ฮะเสือกมาดราม่ากูอิจฉากูนักหนาไงฮะ อิจฉากูมากเหรอ เอาอิจฉามากเอาเอาไอ้นี่เอาพอดีกูมีตังค์อยู่พันหนึ่งพอดี เอาดังถ้ามันอิจฉาอ่านี่นี่นี่ให้ ให้ดังเอาไว้ใช้ก่อนไม่ไม่ไม่ใช่เงินเดือนเงินดาวนะ
อย่าไปตีหม้อนะไอ้พันหนึ่งนะ
กูอยากจะให้กูก็ให้ แล้วเดี๋ยวแม่งก็พูดอีกเว้ยให้แล้วก็เอาคืนอีก <laughs> เชื่อดิเอามันต้องมีคนคิดอย่างนี้นี่กูให้แล้วให้เลยกูจะให้ทำไมอ่ะ ขอโทษพี่น้อง เอฟ ซี นะครับที่ชื่นชอบผมบางครั้งบางที มันก็ผมอดหงุดหงิดไม่ได้ผมไปนั่งอ่านคอมเมนต์ดู มันเดาเดาเดาชิบหายไปบ่วงมันเดาอะไรหนาก็ไม่รู้ผมก็งงเหมือนกัน มันไม่ได้อยู่กับผมเลย นะครับคนที่อยู่ที่นี่ไม่ได้ทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันเลยเฮียตั้มผมตวงเขากลับบ้านเขาก่อนสงกรานต์นู้นเสร็จแล้วก็เจอภาวะยุคนี้มันยุคอะไร ยุคโควิด ไอเนี่ยจะไปเขาก็ไม่ได้ไปไหนก็ไม่ได้
ยกหำบิดตัวนี้
ทำอะไรนะครับคิด
เออมึงถามกูดิ กราบขอโทษพี่น้อง เอฟ ซี ด้วยนะครับพี่น้องที่ที่ชื่นชมที่ชอบอยู่เนี่ยผมขอโทษจริงๆผมไม่ได้พูดกับท่านผมพูดกับไอ้พวกโลกสวยไอ้พวกสมองไอ้สมองกินข้าวเคี้ยวแล้ว กินข้าวไม่เคี้ยว <laughs> มึงก็คิดไอ้พี่อ่าพูดถึงพี่พี่เพนกับพี่พิมพ์เหมือนกัน ทำสวนอยู่เนี่ยก็หาว่ากูไปหลอกเขาถางหญ้าถุยมึงเอาสมองคนไหนมาคิดวะกูเป็นคนทำไม่แท้ เขาก็ปลูกอยู่เขาไม่ได้ไปไหนเขาทำงานรับเหมาเข้าใจป่ะเขาไปเดินสายต่างจังหวัดเขาคุยกูตลอด บอกเขาปลูกไว้ปุ๊บเขาไม่จำเป็นต้องมาดูแลกูดูแลให้เขา มึงเข้าใจไหม เดี๋ยวมึงก็เห็นเขามา แล้วกูกูทำตรงเนี้ยแมคโครเนี่ยแปลงนั้นนะกูพูดตลอดทุกคลิปเลยว่ากูให้เขาทำไป มึงเข้าใจไหมมึงได้ดูทุกคลิปไหม อย่าเดา ปัญญาอ่อน นานๆที่เห็นกูด่าทีนะกูกูกูสอนพวกมึงให้มีสตินะกูไม่ได้ว่าอะไรนะสติสติคิดก่อนที่จะพูด ไม่ใช่พูดแล้วแบบเดาอย่างเดียวเลย แล้วกูไม่ได้จะมึงง้อพวกมึงด้วย อยากดูก็ดูไม่อยากดูก็ไม่ต้องดูก็ออกไปแค่นั้นเอง คนที่เขามีสมองเขาดูกูเขาเขาดูออกว่ากูเป็นคนยังไง นะไอ้ไอ้คนกาฬสินธุ์นี่คนหนึ่งไอ้ชื่ออะไรวะผมไม่ได้ว่าพี่น้องกาฬสินธุ์นะผมก็เกิดกาฬสินธุ์นะ มันมีคนที่ใช้ชื่อ YouTube ว่ากาฬสินธุ์นะผมจำชื่อไม่ได้ไอ้ภูภูอะไรสักอย่างนั่นแหละ ไอ้เหี้ยกูเกือบทุกคลิปเลยมึงเกลียดกูมึงมาดูกูทำไม ฮะ ที่กูไปหาตั้มวังดูโอ้โหชอบใจใหญ่เลยกูกับวังดูก็ไม่ได้ทะเลาะกันกูคิดจะไปหาเมื่อไหร่ก็ได้ น้องมันอยากมาหากูจะตาย แต่กูบอกว่ากูไม่เอาใครมาอยู่บ้านแล้วนะพอแล้วนะวุ่นวายเอาแค่นี้พอ นะส่วนเฮียตั้มหำต่งแกอยากกลับมาแกก็กลับมาผมบอกว่าบ้านนี้ยกให้เขาไปแล้วอยากอยู่ก็อยู่อยากทำอยากไปไหนก็ไปไม่ได้ว่าอะไร เข้าใจป่ะ ไอ้ห่า <laughs> เฮ้ย โอเคโล่ง กราบขอโทษพี่น้อง เอฟ ซี ด้วยนะครับถ้าผมคำไหนที่พูดจะไม่ดีไปนะครับผมก็คนคนหนึ่งเหมือนกันนะครับผมไม่ได้คิดจะรังแกใครนะครับแต่ถ้าใครที่มันด่าที่มันพูดเก่งๆเนี่ยอยากมาลองดีกับผมก็มาคนเหมือนกันไม่มีอะไรเดี๋ยวจะหาว่าทหารมารังแกประชาชนไม่ใช่ครับ เดี๋ยวคุณก็มาท้าผมดิมึงแน่จริงมึงถอดยศออกมาดิเอาเอากูถอดให้ก็ได้มาสิอ่ะ อย่ามาอย่ามาอย่ามาคิดแบบอ่าเขาเรียกอะไรขี้แพ้ชนตี แล้วพอตีไม่ได้ก็มาเอาอย่างอื่นมามามาพูดมาอ้างไม่ใช่ผมก็คนนะครับ พวกคุณดูผมในฐานะประชาชน นะผมไม่เคยเอาภาพลักษณ์ชื่อเสียงของทหารเนี่ยมาใช้ทางที่เสียหายนะครับไม่มีผมไม่เคยข่มเหงใครผมมีแต่ให้คนช่วยคนตลอดนี่เขาอยู่ผมเนี่ย เนี่ยอยู่ฟรีกินฟรีกับบ้านผมที่ผมทำไว้เนี่ย เนี่ย ช่วงนี้มันโควิดเข้าใจป่ะ ส่วนคนที่อยู่ทำงานทำการน่ะผมก็ให้เงินคนไม่ทำก็นอนกินไปดินั่งนอนกินหาแดกเองผมไม่ได้ช่วย นะ อยากทำอยากได้เงินอยากอยู่อยากอยู่ได้ก็ทำงาน แล้วกูไม่เคยใช้ใครด้วยกูลงสวนลงป่าเนี่ยกูไม่เคยเรียกเรียกเขาไปไม่เคยชวนไอ้นี่มาช่วยหน่อยไม่มี มีแต่เขาไปหา เออ จริงป่ะหวาน เออ กูละงงอยู่นี่มีแต่ความรู้มีแต่ความก้าวหน้า ไม่ให้อดอยากก็แล้วกันนะเชื่อกูดิ เดี๋ยวกูจะหาครอบครัวครอบครัวหนึ่งมาดูแลสวนเนี่ยมามาอยู่ครอบครัวเนี่ยไม่มีเงินเดือนให้ครับแต่มีแบ่งขายของแบ่งแบ่งกันไปเลย
หาเมียหน่อยจะคนด้วย
ไม่ต้องครับพอแล้วแค่นี้ โอเคจากลาพี่น้องไปก่อนนะครับผมต้องกราบขออภัยจริงๆจากใจนะครับว่าผมไม่ได้มีเจตนาที่จะพูดจาไม่ดีกับพี่น้อง เอฟ ซี คำว่า เอฟ ซี คือ เอฟ ซี คำว่าผู้ชมที่ชื่นชอบก็ชื่นชอบคนที่ไม่ชอบผมไม่ง้อครับไปไหนก็ไปผมไม่ว่า นะฮะและอย่าเดาอยากรู้ถามครับอยากรู้อะไรถามครับไม่ใช่เดามั่วไปหมด นะฮะผมสงสารพวกคุณเจริญพร เดี๋ยวทิ้งท้ายไว้หน่อยจะสอนน้องต่อหน้าพวกมึงนะ เอ็งจำคำพูดพี่ไว้
ครับ
เอ็งอย่าได้สนใจใครที่มันไม่ชอบเห็นความเจริญของพวกเองนะอย่าไปให้ราคาไอ้ใครจะมาด่าจะว่าไม่ต้องไปบล็อกมันปล่อยให้มันอิจฉาให้ตายหาแต่หงไปจบแค่นั้นเองเชื่อกูดิเจริญพร